สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้กัน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ของ New Toyota Fortuner ขอบ 18 ล้อตัวนี้เป็นล้อตัวสี Hyper Minor Change นะครับล้อตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้านิยมถามหานะครับด้วยความพิเศษของมันนะครับเป็นล้อสีหายาก นะครับเอาแค่ค่าทำสีถ้าคุณไปทำสีเองอะนะครับค่าทำสีของล้อสี Hyper เนี่ย จะสูงที่สุดในบรรดาทุกสี นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้จากโรงงานนะครับก็จะมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับชัดเจนนะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่ 30 นะครับ สวยงามนะครับชัดเจน นะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับจะนำไปใส่รถ 6 รูมาตรฐานนะครับวิโก้ลิโวฟอร์จูเนอร์ใส่ได้หมดนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับ จากคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ